สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาแนะนำวิธีการเพิ่มมูลค่าต้นไม้นะครับผมง่ายๆนะครับผม ทำง่ายๆนะครับ แต่ก็สามารถเพิ่มมูลค่าต้นไม้ได้จริงนะครับผม ก็สำหรับท่านที่กำลังจะขายต้นไม้นะครับผมเพียงแค่ทำสิ่งนี้นะครับผม ก็สามารถเพิ่มมูลค่าต้นไม้ไปน่าจะหลักร้อยนะครับผมแล้วก็สามารถทำให้ลูกค้ากล้าตัดสินใจซื้อได้ง่ายขึ้นนะครับผม สิ่งที่ผมแนะนำก็คือ การเปลี่ยนกระถางและการตกแต่งกระถางนั่นเองนะครับผม ทำไมถึงว่าอย่างนั้นนะครับผมมามองดูต้นนี้นะครับผม อันนี้เป็นฟิโลเดนดอน น่าจะเป็นกุ้งโกดมินนะครับผมเห็นไหมครับกุ้งโกดมิน ผมขายไปอย่างเงี้ย สักต้นละ300-400มันไม่น่าซื้อนะครับผม แต่ถ้าผมเปลี่ยนกระถางเป็นกระถางที่เป็นแบบ กระถางสีๆแบบนี้นะครับผมเป็นกระถางสีๆแบบนี้เหมือนกุ้งนะครับผมเหมือนกุ้ง หรือว่าเหมือน ฟันเลื่อยนะครับผมหรือว่า เป็นฟิโลเดนดอน Ring of Fire นะครับผมตัวนี้ก็คือฟันเลื่อยด่างนะครับผม ถ้าเป็นแบบเนี้ย <coughs> ถ้าเปลี่ยนกระถางเพียงแค่เท่านี้นะครับผมกระถางสีขาวหรือว่ากระถางแบบสีที่มันดูดีหน่อยทำให้มันเข้ากับต้นไม้นะครับผม ต้นนี้ก็ จาก 300-400ที่เขาขายกันนะครับผม จะเพิ่มมาเป็นมูลค่า 500-600 700เลยนะครับผม เพียงแค่เปลี่ยนกระถางนะครับผม ไม่ใช่มันราคาต้นไม้จะเพิ่มขึ้นเพราะว่ากระถางนะครับผม แต่มันทำให้คนที่ซื้อไปนะเวลาเขามาซื้อเวลาเขามาเลือกนะครับผม มันจะทำให้ต้นไม้ต้นนี้ดูดีเขาสามารถเอาไปแบบ นึกภาพออกไหมครับว่าสมมติว่าคุณจะซื้อต้นไม้ต้นนึงคุณจะคิดไว้ก่อนแล้วว่าจะเอาไปตั้งมุมไหนของบ้านนะครับผมถึงจะเข้ากันดีนะครับผม เมื่อเวลาเราเปลี่ยนกระถางให้มันสวยๆนะครับผมหรือจะหาแบบที่เป็นไม้มาวางแบบที่เป็นไม้กากบาทนะครับมาวางผมไม่มีตัวอย่างไว้นี่มาวางปั๊บ มันทำให้ต้นไม้ต้นนี้มีมูลค่าเพิ่มขึ้นจริงนะครับผมมันจะทำให้ต้นไม้ดูแพงขึ้นมากเลยนะครับผม ไม่ว่าต้นไม้ต้นนั้นจะมีราคาถูกหรือแพงก็ช่างแต่มันจะทำให้คนที่เขาซื้อไปน่ะ เขาคิดว่า พอเวลาซื้อไปน่ะเขาจะเอาไปวางไหนวางไว้ตรงไหนของบ้านวางไว้ตรงไหนของมุมบ้านนะครับผมหรือว่าจะเป็นกระถางที่เป็นแบบมินิมอลมินิมอลนะครับผม หรือว่าจะเป็น ต้นนี้นะครับผม นี่ตัวนี้ก็คือกุ้งของผมที่เพิ่งซื้อมานะครับผมเห็นไหมครับผม กระถางใสนะครับผมกระถางใสถามว่า คนที่ซื้อไปเขาชอบไหมนะครับผม ถ้าเป็นตลาดกลุ่มลูกค้าตลาดจริงๆ จะอยู่ในระดับกึ่งกลางนะครับผมคนที่ใช้กระถางใสนะส่วนมากจะเป็นคนที่เลี้ยงไม้ซะส่วนใหญ่นะครับผมเพราะว่าเขาไปดูราก แต่คนที่ซื้อกระถาง ดีจริงๆก็คือเป็นกระถางสีขาวนะครับผมถ้าเป็นกระถางสีขาวนะ จะทำให้คนเขาตัดสินใจซื้อได้ง่ายขึ้นนะครับผมเพราะว่ากระถางสีขาว มันไปวางไว้ตรงไหนก็สวยนะครับผม เห็นไหมครับผมเห็นไหม เมื่อเวลาเป็นแบบนี้ขนาดไม้ผมไม่ค่อยสวยนะครับผมแต่ผมเอาไปวางไว้แบบ ตรงไหนของบ้านดีเดี๋ยวผมเจออุปกรณ์แล้ว นี่นะครับผม นี่ อาจจะมุมไม่ค่อยสวยนะครับผมพอดีอาแดบมุมหน้าบ้านจัดเลยนะครับผม นี่ครับผมพอเวลาวางไว้อย่างเงี้ยครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ มันดูดีขึ้นเลยนะครับผม มันดูดีขึ้นเลย แล้วก็ สิ่งที่ต้องทำมานอกจากกระถางแล้วนะครับผมสิ่งที่ต้อง จัดการเพิ่มนะครับผม ก็คือการตกแต่งผิวหน้าดินนะครับผมตกแต่งผิวหน้าดิน ไม่ว่าจะเป็นวางหินภูเขาไฟ ลีก้าหรือเปล่าที่มันเป็นก้อนกลมๆที่เป็นเม็ดดินเผานะครับผม พวกนั้นนะครับผมที่ตกแต่งข้างหน้านะครับผม หรือ จะเป็นตัวเพอร์ไลท์ก็ได้นะครับผมแต่เพอร์ไลท์ผมไม่ค่อยแนะนำเพราะว่าเพอร์ไลท์บางทีเห็นไหมครับมันเหลืองๆนะครับผม แต่สิ่งที่ผมแนะนำก็คือพวก เม็ดดินเผานะครับผมหรือว่าหินภูเขาไฟนะครับผมหรือว่าท่านใดมี ก้อนกรวดที่เป็นสีขาวๆนะครับผมแบบนั้นก็ได้นะครับผมที่เอาไปตกแต่งหน้ากระถางนะครับผมเพียงเท่านี้นะครับผมก็คิดว่า เราสามารถอัพราคาต้นไม้ไปได้แล้วพอสมควรนะครับผมยิ่งนะครับผม เวลาเราเอาไปขายตลาดนัดนะครับผมหรือว่า เอาไปขายถ่ายรูปลงขายออนไลน์นะครับผม เมื่อเวลาเราจัดดีๆจัดแสงดีๆนะครับผมถ่ายรูปออกมาให้มันสวยๆแต่ในนิยามคำว่าสวยๆเราต้องให้เห็น ลายด่างต้นไม้นะครับผมให้มันชัดเจนนะครับไม่ใช่แบบเราไปแต่งสีเพิ่ม เพื่อที่จะไปโกหกลูกค้านะครับว่า สีมันสวยเกินจริงนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมถ้าเราถ่ายรูปสวยออกมานะครับผมลูกค้าก็จะสามารถกล้าใส่ราคา กล้าที่จะประมูลกล้าที่จะเสนอราคานะครับผม เพียงเท่านี้ มันเป็นเทคนิคง่ายๆนะครับผม แต่ก่อนอ่ะผมซื้อกระถางมาผม ประหยัดค่ากระถางมากนะครับผมจะเน้นซื้อสีดำมา ผมซื้อกระถางสีดำมาเพื่อที่จะขยายพันธุ์อย่างเดียวเลยนะครับผมเพราะว่าผมเป็นสายที่ผลิตนะครับผมไม่ค่อยขายถามใครก็ได้เพราะว่าผมไม่ใช่คนที่จะเอา ต้นไม้มาขายง่ายๆนะครับผมแต่ทีนี้ผมเริ่มเอาออกมาขายแล้วผมสังเกตเห็นได้เลยว่า ตอนที่ผมไปขายตลาดเซฟวันน่ะ ต้นไม้ฟอร์มเดียวกัน นะครับผมดีไม่ดีของผมสวยกว่าด้วยซ้ำผมกล้าพูดเลยนะครับผมแต่เขาจัดกระถางนะครับผมแบบต้นเดียวกันเนี่ย เขาจัดกระถางแบบ สวยมากนะครับผมทำกระถางสีขาวตกแต่งหน้ากระถางอย่างสวยหรูเลยนะครับผม เขาขายแพงกว่าผมอยู่ที่300-400นะครับผม เขาขายได้ นะครับผมแต่ของผม แทบไม่มีคนสนใจเลยต้องว่าอย่างนี้นะครับเพราะว่าการจัดกระถางให้มันสวยงามน่ะมันเป็นองค์ประกอบชนิดหนึ่งนะครับผมที่จะทำให้มูลค่าต้นไม้เพิ่มขึ้น แล้วก็คนที่ซื้อต้นไม้ส่วนใหญ่นะครับผม ก็ไม่ใช่แค่เอาไปเพาะพันธุ์ไม่ใช่เอาไป ขยายพันธุ์ขายอย่างเดียว เขาต้องการซื้อไปวางโต๊ะทำงานเอาไปวางในบ้านจัดสวนจัดอะไรนะครับผม มันเป็นอะไรที่ ต้องทำให้มันสวยนะครับเขาไม่ได้ต้องการเอาไปแบบต้องเอาไปโมเพื่อที่จะเอาไปทำให้มันสวยก่อนแล้วก็ค่อยเอาออกมาวางนะครับผมคนบางคนซื้อไปเขาต้องการเอาไปวางเลยแบบนี้นะครับผม แบบนี้ มันก็เป็นแบบเป็นกระถางลายโมเดิร์นหรือว่าวินเทจนะครับผมมีลายข้างๆนะครับ แบบนี้ก็เป็นการเพิ่มมูลค่าไปแล้วนะครับผมอย่างตอนแรกถ้าผมใช้กระถางสีดำ คนก็จะมองแค่ใบด่างใบนั้นใบด่างนั้นใบด่างนี้นะครับผมแต่พอเวลาผมเอามาจัดกระถางให้มันสวยงามขึ้น คนที่ไม่ได้สนใจไม้ด่างก็จะมาสนใจเพิ่มขึ้นว่า พอเราจัดแบบนี้มันดูดีขึ้นเฮ้ย พอ มันเปลี่ยนกระถางปั๊บตกแต่งหน้าดินปั๊บ มันดูดีขึ้นนะครับผมอย่างเนี้ยเห็นไหมครับผม เนี่ยที่เป็นเพอร์ไลท์วางด้านหน้าอย่างเงี้ยครับผม แบบเนี้ย โรยด้านหน้าอย่างเงี้ยมันก็ดูดีไปอีกแบบนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายรูปนะครับหรือว่าจะเป็นการวางไว้ห้องทำงานนะครับผม เรามองแล้ว มันสบายใจมันน่าซื้อมันน่าเสียเงินนะครับผม นี่ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะครับผมที่ผมอยากแนะนำให้คนที่เลี้ยงต้นไม้อยู่แล้วก็กำลังคิดจะขายต้นไม้นะครับว่าการเปลี่ยนกระถางเนี่ยมันสามารถ ทำให้มูลค่าต้นไม้เพิ่มขึ้นได้นะครับผมไม่มากก็น้อยนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญนะครับผมค่ากระถาง ถ้าจะเอามาเพาะพันธุ์นะครับผมก็ใช้กระถางอะไรก็ได้แต่ถ้าก่อนจะขายผมแนะนำให้เปลี่ยนกระถางเป็นกระถางสวยๆแบบนี้นะครับผม กระถางสวยๆนะครับมันจะทำให้คนซื้อนะครับ มีกำลังใจมี เขาเรียกว่า มี requirement ในการซื้อเพิ่มมากขึ้นนะครับผม เพราะว่ายิ่งกระถางมีความสวยงามเขาก็ต้อง ประเมินได้ว่าเขาจะต้องไปวางมุมไหนของบ้านนะครับผม ก็อยากแนะนำเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ ก็ถ้าท่านใดที่จะขายต้นไม้ก็ลองเปลี่ยนกระถางนิดนึงนะครับผมแต่แนะนำว่าเปลี่ยนกระถางสัก อาทิตย์ก่อนนะครับค่อยออกมาขายเพราะว่าการเปลี่ยนกระถางใหม่ผมไม่แนะนำให้ออกมาขายนะครับเพราะว่าอาจจะทำให้ต้นไม้ช้ำต้นไม้อะไรได้นะครับผม การเปลี่ยนกระถางก็ดีนะครับผมจะทำให้เราขายง่ายขึ้น ก็ฝากไว้นะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ